หลังจากทางด้านของทีมเด็กหลังห้องนะคะได้กลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะปูตินก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะหลังจากที่มาเปียงยางแล้วก็ไปเวียดนามนะคะทางด้านของครูฝ่ายปกครองค่ะก็มาตรวจความเรียบร้อยนะคะว่ามาทำอะไรกันนะคะก็นี่แหละค่ะล่าสุดนะคะเป็นความเคลื่อนไหวของสหรัฐค่ะได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนี่ยนะคะ ยู เอส เอส Theodore Roosevelt นะคะซึ่งก็เพิ่งมาไทยไปด้วยนะคะมาเยือนเทียบท่าที่ปูซานค่ะท่านผู้ชมไม่กี่วันนะคะหลังจากที่ปูตินเพิ่งกลับบ้านไปค่ะ ก็มาซ้อมรบกับของพวกเขาอะนะคะทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐค่ะที่มีกำหนดการในเดือนนี้นะคะซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับทางด้านของจีนแล้วก็รัสเซียนะคะรัสเซียก็ส่งมาถึงสี่สิบลำนะคะมาซ้อมด้วยกันเช่นเดียวกันค่ะในเอเชียบ้านเรานะคะในอินโดแปซิฟิกเนี่ยแหละค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะทางด้านของสหรัฐเองเนี่ย ทางด้านของกองทัพเรือเกาหลีใต้ก็ได้ออกแถลงการณ์นะคะว่าเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิต ยู เอส เอส Theodore Roosevelt ของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานยุคใหม่นะคะพร้อมกองเรือติดตาม The กวน The Gang เนี่ยนะคะมาเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือในเมืองปูซานทางตอนใต้ของเกาหลีใต้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะซ้อมกันกับเพื่อนๆในเดือนนี้นะคะนอกเหนือจากจะเป็นการแสดงสัญญาแล้วนะคะก็จะแสดงถึงความแน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ด้วยค่ะก็ความเคลื่อนไหวนี้ก็เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ปูตินนะคะได้เยี่ยมเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเมื่อวันที่ สิบแปด สิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วก็ไปที่เวียดนามด้วยนะคะก็ลงนามกันในทุกๆมิติเลยทีเดียวนะคะ ก็ทำให้ทางด้านของเกาหลีใต้นะคะก็เริ่มไม่ค่อยสบายอกสบายใจค่ะ
ปูตินเองก็ได้ตอบคำถามสื่อด้วยนะคะเขาเองก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับนาโต้ของเอเชียนะคะที่ขยายสาขามาถึงบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้นะคะก็เป็นเหตุที่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขานะคะต้องเดินทางมาเอเชียด้วยตัวเองในเวลานี้นะคะนอกเหนือจากมาชักชวนเพื่อนๆนะคะให้ไปร่วมกลุ่ม บริกส์ กันนะคะแล้วก็มาเพื่อที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจีนหรือว่าทางด้านของคิมจองอึนแห่งเปียงยางด้วยนะคะก็ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะจะได้อุ่นใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอเชียบ้านเราก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วนะคะไต้หวันเองก็เช้าวันนี้ก็เห็นข่าวในสื่อกบไทม์ด้วยนะคะว่าจีนเองก็พยายามอย่างเหลือเกินนะคะในการที่จะใช้ วิธีที่ละมุนละม่อมนะคะล่าสุดก็ออกเป็นกฎหมายสำหรับทางด้านของไต้หวันเนี่ยนะคะพยายามจะใช้ตัวบทกฎหมายให้เพิ่มมากขึ้นนะคะจะไม่ใช้บริการของ พี แอล เอ หากไม่จำเป็นนะคะ